สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ นี้เป็นการ ชม วิดีโอของกลุ่มเลี้ยงผึ้งหนองช้างแล่นนะครับ กว่าจะมาเป็นน้ำผึ้งที่ออกสู่ตลาดได้นะครับ นี่เราต้องผ่านอะไรต่ออะไรมาอีกมากมายนะครับ นี่นะครับไปธรรมชาตินะครับที่ พัดเอาต้นไม้นะครับ ที่แฝนรังผึ้งของเรานะครับ ล้มลงไปอยู่ในในคลองนะครับ วันนี้ต้องย้ายเดินทางมาเป็นครึ่งกิโลนะครับ แบกมา กว่าจะแฝนได้นะครับท่านครับ ต้องมาแผ้วต่าง นะครับ ต้องมาแผ้วต่างนี่ก่อนนะครับ แล้วมาแฝน กว่าจะแฝนได้นะครับ รังก็ชำรุดนะครับ ต้องมาตกแต่งอีกนะครับ ถึงแม้ไปธรรมชาตินะครับ ที่ร้ายแล้วนะครับ ยังไม่ร้ายเท่ากับไปมนุษย์นะครับ ดีวันดีคืนดี เดี๋ยวเขาก็มา ลักมาขโมยนะครับ นี่นะครับ อย่างที่ท่านเห็นนั่นเนี่ยเชือกนะครับ นี่ฮะมีโจรมาขโมยตัด แล้วก็ ตัดเอารวงผึ้งไปนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ นะ
แล้วเจ้าจะว่า
นี่ร้ายมาก
ไม่บอกเดี๋ยวพี่แกล้งหยอกแล้วเจ้าจะว่า
นะครับ ทำมาหากินโดยสุจริตไม่เอานะครับ
ยังไงสองแก้มหน้ามนที่มองแล้วทนไม่ไหวอย่ามาคิดวางใจเดี๋ยวกอดให้เสียของ
ชอบลักชอบขโมยทำตัวเป็นเสนียด